วันนี้พี่ฟินจะมา
วันนี้มีฟูลี่ใหญ่
เรื่องแต่ละเรื่องมันมีเรื่องอะไรมั่งนะ เรื่องโพลี่ เรื่องซูเปอร์วิง
นี่ซูเปอร์วิง
ซูเปอร์วิงมาคนละกองซูเปอร์วิง
เฮ้ยหนูชอบอันนี้
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรคะ
ลืมชื่อมันแล้ว
ลืมชื่อมันแล้วต้องดูใหม่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวต้องดูการ์ตูนเรื่องนี้ใหม่แล้วซูเปอร์วิงเนี่ย จับไม่ได้หมด อันนี้น่าจะเป็นของตัว
ขุดเจาะ
ขุดเจาะตัวภาคสองปะ ภาคสองหรือภาคแรก ตัวนี้ อันนี้ปีกอันนี้
ตัวนี้มันเป็นภาคไทย
นี่ของอันนี้
แม่อันนี้มันตัวของภาคไทย
อันนี้ปีกมันหักเนี่ย ตัวเนี้ยปีกมันหัก ชื่ออะไรนะคะ เนี่ยตัวเนี้ย
ดอนนี่
ดอนนี่ปีกหักเนี่ยเห็นไหมเพราะมันโดนกระแทก อันนี้เราต้องติดกาวตาช้าง เดี๋ยวเราจะซ่อมแซมดอนนี่กัน อันนี้เรื่องซูเปอร์วิงป่ะ
ใช่
ใช่อ๋อโอเค อันนี้เรื่องอะไร
ซูเปอร์วิง
ซูเปอร์วิงอันนี้เรื่องโพลี่
โพลี่
อันนี้ชื่อลอย
ลอย
อันนี้
แอมเบอร์
แอมเบอร์ อันนี้โพลี่โอ้ยโพลี่นี่ต้องซ่อมหนักเลยนะเนี่ย อันนี้เรื่องของซูเปอร์วิง อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นรถแม่ซื้อมาให้หนูตอนนั้นละ อันนี้เฮนรี่เรื่องซูเปอร์วิง
เจ็ต
เจ็ตเรื่องซูเปอร์วิง อันนี้อะไรนะ
บริด
บริด
ซูเปอร์วิง
อันนี้ก็บริดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า
มีบริดสอง
อันนี้โอ้โห อันนี้โพลี่นี่หนักหน่วงมากเลย อันนี้
แม่แต่น่าจะแอมเบอร์หนักมาก
โอ้น่ะต้องหาส่วนประกอบ อันนี้ชื่ออะไรนะของซูเปอร์วิงอ่ะ
เอสตา
แอสตากลางปีกได้ป่ะ อันนี้ของอะไรอ่ะ อันนี้เป็นตัวต่อหรือว่าเป็นอุปกรณ์ของอะไร
ตัวต่อ
อันนี้ของอะไร นี่น่าจะเป็นของ
โจโรม
ไหนโจโรม อ๋อ โจโรมขามันหัก
หลุด
หลุด แล้วนี่ล่ะ เรื่องอะไร
ซูเปอร์วิง
ซูเปอร์วิงชื่อ
นีรา
นีราใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ ใช่ใช่โอเค
เฮ้ย อยู่คนละทีมกันแล้ว
อ๋อเหรอแม่ใส่ผิดใช่ไหมอันนี้ซูเปอร์วิงชื่อจึงจึงจึง
เฮ้ย เหมือนกันเลย
ก็แม่ซื้อชุดเล็กมาให้หนูสองชุดไง
นี่
แล้วโอมก็ซื้อไปชุดหนึ่งไง
นี่ เหมือนกันเลยเนี่ย
เหมือนกันเลยก็เป็นสองชุดไง แล้วนี้อันนี้นี่
โอ้โห
ชื่ออะไรนะ ตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ เนี่ย
ริคัตเตอร์
ชื่ออะไรนะ
ดีซี่
ดีซี่เนี่ยดีซี่มีขาด้วย
ไม่ใช่แล้วนี่มันขาตั้ง
<laughs> ขาตั้งแล้วเนี่ย เนี่ย
โพ
โพ
เรื่องซูเปอร์วิง
ซูเปอร์วิงอันนี้ตัวเลข นี่จะเป็นชุดตัวเลข
อันนี้พอพโท
อันนี้ Paw Patrol
จะมีสองชุด
สองชุดใครซื้อให้นะ Paw Patrol ใครซื้อให้นะ
ลืมเลย
น้าอะไรนะ
นานุ้ย
อุ้ยนุ้ยไหนอะนะจอย
นายุ้ย นาจอย
นะจอยนะจอยซื้อให้ซุปเปอร์วิงวันเกิดพี่ฟินคราวที่แล้วที่เราไปเชียงใหม่ไง เนี่ย
นี่พอพโท
Paw Patrol มีชื่ออะไรกับชื่ออะไรนะ
มาเชลชีส
มาเชลเชส นะจอยซื้อให้ ฟินยังรักษาได้อยู่นะ อือหือ
แม่
ค่ะลูก
โจโลมันพับปีกได้ด้วยนะ นี่ เป็นแบบนี้
อันนี้ที่แบบเราซื้อมาสองชุดคราวที่แล้วสั่งทาง Lazada แล้วมันจะมีอีก
แม่ขาหลุด
หนึ่งสองสามมันจะมีอีกตัวนึงไม่ใช่หรอ มันจะมีสามหรือสี่
อะไร
ที่มันมีสองตัว ไม่มีแล้วเนาะครบแล้วเนาะจ้าอันนี้แบ่งแยก
ใช่
อันนี้ซูเปอร์วิง อันนี้ซูเปอร์วิง อันนี้ โอ้โห
นี่
นี่ ซ่อมหนักเลยไหน
โพลี่โพลี่ซ่อมหนักเลย
ไม่เห็นอะ
โพลี่ซ่อมหนักเลย
โพลี่ซ่อมหนักเลยนะชุดโพลี่เนี่ยซ่อมหนักเพราะว่าซื้อมาเป็น ชุดแรกเซตแรกที่พี่ฟิน ดู โอ้โหเก่ามากหลายปีแล้ว แล้วก็ซูเปอร์วิงครบเซตทั้งภาคหนึ่งภาคสองเลย แล้วก็พาเพโทเพิ่งมีสองตัว
โพลี่นี่ต้องซ่อมหนักเลยนะเนี่ย
โฮลี่ซ่อมหนักเลย
แม่เฮนรี่นี่ต้องซ่อมหนักเท่าไหร่
นี่พาเพโทกำลังสะสมได้แค่สองตัว ขาดไปอีก เพราะว่ามันเป็นราคาค่อนข้างจะสูง มันเป็นของลิขสิทธิ์ลูกใช่ไหม
ใช่ แม่แต่เฮนรี่ก็บินได้นะมีขา
ขา ขา
มีขา
มันเป็นของลิขสิทธิ์
เอ้ย แม่
ค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะต้องมาซ่อมกัน
เฮ้ยแม่ โอมก็มีนะ
ฮะ
แม่โอมก็มี
อมก็มีไงก็อมก็มีอมแต่อมน่าจะมีแต่เฮนรี่ป่ะ
มีแต่เฮนรี่
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขไม่รู้ว่าพี่ฟินครบหรือเปล่าตัวเลขของพี่ฟินที่ว่าเราซื้อมาให้พี่ฟินครบไหมอันนี้ตัว
ครบ
B B เป็นรูปแมคโคร Transformer แมคโครแล้วก็เป็นตัว B อันนี้ตัวจะเป็นตัว Big ใหญ่สุดใช่ไหม
บิก เพราะมันจะเป็นแมคโครมันก็ต้องบิก
อันนี้เลข6เลข8เดี๋ยวแม่เซตดูก่อนนะแม่ว่าแม่ซื้ออันนี้เลขอะไรอ่ะ
ศูนย์
นี่นะสีฟ้านี่นะ
zero
ไหน 0 0อ่ะฮะ อันนี้เลข3 4 3 4 อันนี้เลข 9หรือเปล่า เนี่ยต้องมาดูมันต้องมาซ่อมแล้วก็มาหาชิ้นส่วนที่ว่า คนบางคนน่ะทำชำรุดไป ใช่ไหมอันนี้เลข 9เปล่าเนี่ยเลข 9เลข 9เลข 6เนี่ยเลข 6ชำรุดไป ต้องมาคอยนั่งซ่อมแล้วเราก็พอซ่อมได้เราก็จะเล่นได้อีก หลายครั้งเลยสะสมไว้เป็นคอลเลกชันได้ใช่ไหมคะพี่ฟินเดี๋ยวอันนี้อุปกรณ์ตัวนี้มันหายไป
ครับ เนี่ย 0
ค่ะ ค่ะเลข 2
แม่ดู
ค่ะอ่ะ zero zero เลข 2อันนี้เลข
เฮ้ย zero เลข2
โอ้ย zero เลข 0อ่ะแม่ก็มุกแล้ว ให้คนบางคนตอบว่ารู้จริงเปล่า รู้จริงป่ะ
รู้
รู้อันนี้เลข 5ป่ะลูก
5
5ใช่ไหม
ครับ
ครับ นี่เลข 5เอาทำให้แม่หน่อยดิ อ่ะ อันนี้เลข 0เลข 3เลข
นี่
2
ต้องอย่างนี้ อย่างนี้นะ
เลข 1
แม่อย่างนี้นะ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ โอเคเลย
พับให้เข้ารูกัน
อ๋อค่ะ อันนี้เลขอะไรอะลูก
เลข 1 รถถัง
เนี่ย เลข 1 รถถังลองทำดิ โอ้ย อีแม่นี่มาหูเรื่องสักอย่างเลย แป้งกับบ่จ้าง
นี่
ค่ะ
นี้
อ๋อ
เลข 1
ใช่ เลข 1 0 1 2 3 4 4ต้องซ่อมอีกนิดนึง 5อันนี้เลข 5 เลข 6 อ่ะ 6 และ
สี่ ไม่ต้องซ่อม หนูซ่อมได้
7 8 9อ่ะครบเนี่ยพี่ฟินสะสมครบแล้ววันนี้เราจะมารื้อของเล่นพี่ฟินกันพี่ฟินงั้นลาแค่นี้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวซ่อมก่อนนะ
บ๊ายบายครับ
ซ่อมก่อนนะ
ครับ บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย